สวัสดีครับ ผมมาร์คจาก ThaiTopFitness วันนี้จะมารีวิวตัว 100% whey protein จาก VitaXtrong อีกแล้วนะครับ แต่นี่คือสูตรใหม่นะครับ คือแค่ต่างกันตรงที่ว่าเนี่ยมันจะผสมกับน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับ แค่นั้นเอง นอกจากนั้นมันเหมือนเดิมทุกอย่างครับ ก็คือคุณภาพดีเท่าเดิมนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอก การที่จะผสมกับน้ำได้ง่ายหรือไม่ มันไม่เกี่ยวกับคุณภาพของเวย์เพราะว่าโดยปกติเวย์เนี่ยมันจะผสมกับน้ำเปล่าลำบากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกตัว จะมีส่วนผสมที่เป็น soy lecithin นะครับ soy lecithin จะช่วยให้มันผสมกับน้ำได้ดีขึ้น ตัวนี้ผสมกับน้ำได้ดีขึ้นดีกว่าตัวเก่านะครับ แต่ขอพูดซ้ำนะครับอีกครั้งโปรตีน 26 กรัมต่อ 1 หน่วยบริโภค ซึ่งเท่ากับ 36.4 กรัมนะครับ คือ 1 สกู๊ป นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมี zero spiked amino zero spiked aminos บางบริษัทนะครับ ผมไม่บอกชื่อแต่บางบริษัทที่เขาจะทำก็คือเอาโปรตีนน้อยมาก แล้วก็เอากรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่ถูกมากก็ใส่เข้าไปเยอะๆนะครับ พอเราไป ตรวจปริมาณ โปรตีนถ้าใช้แค่ nitrogen testing มันก็จะขึ้นมาว่าสูงมากนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยโปรตีนที่ได้รับเข้ามาน้อยนะครับ บริษัทนี้ไม่ทำนะครับ แล้วก็มีคนชอบถามว่าต้องกินเท่าไหร่ครับ ตอนนี้เนี่ยมันตอบลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้คุณกำลังกินโปรตีนมากเท่าไหร่ในแต่ละวัน ถ้าคุณกำลังกินเยอะมากอยู่แล้ว ก็กิน1สกู๊ปหลังจากการออกกำลังกายพอนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองกินโปรตีนน้อยอยู่แล้ว เราก็ต้องเพิ่มค่อนข้างมากนะครับ ก็1สกู๊ปตอนเพิ่งตื่นนะครับ แล้วก็หลังออกกำลังกาย 1-2 สกู๊ปนะครับ มันจะมีบอกนะครับด้านหลังนะครับ ซื้อมาแล้วมันจะมีบอกนะครับว่าน้ำหนักตัวคุณเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็จะแนะนำให้กินอย่างไรนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากเพราะตรงนี้อ่านง่ายมากนะครับ โอเค เดี๋ยวจะ ให้ดูนะครับ อันนี้คือ shaker ทีนี้ผมไม่ได้ใส่ตัว shaker เข้าไป เพราะว่าผมอยากจะให้เห็นว่ามันผสมง่ายนะครับ ทีนี้ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตาม ให้ใส่น้ำเปล่าก่อน จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนผมไม่ได้ทำแต่ว่าพอผมทำกินมีคนในเพจผมแนะนำให้ทำแบบนี้ครับ work มากเลยครับ แล้วใส่น้ำเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณนะครับ คุณอยากจะให้มันมีรสชาติยังไงก็แล้วแต่คุณนะครับ1สกู๊ปนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ จริงๆแล้วคนอย่างผมเนี่ยชอบกิน2สกู๊ปมากกว่า แต่แค่ ให้ดูครับ แล้วก็น้ำอีกนิดนึง นะครับ แล้วก็ปิดตัวนี้ แล้วก็ต้องแน่ใจนะครับว่าฝาตรงนี้ปิดด้วย นี่ต้องปิดแน่น นี่เรียบร้อยกินได้แล้ว แค่นี้เองครับผสมง่ายมากนะครับ เดี๋ยวจะ กิน นี่ ผสมง่ายมากนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,099 บาท ถ้าซื้อหน้าเว็บไซต์ของ fitwhey.com นะครับ เขาจะมีรสชาติ banana milkshake chocolate milkshake cookies and cream mocha cappuccino naturally awesome chocolate strawberry แล้วก็ vanilla ice cream นะครับ อันนี้คือที่ผมบอกว่าเนี่ย 2,099 บาทก็คือขนาด 5 ปอนด์หรือ 2.267 กิโลนะครับ เขาก็จะมีขนาด 2 ปอนด์ซึ่งราคาอยู่ที่ 1,150 บาท แล้วก็มีถุงใหญ่ ที่อยู่ที่ 10 ปอนด์นะครับ 3,799 บาทนะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าถุงใหญ่จะถูกกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินไม่พอนะครับ ก็กระปุกเล็กๆก็ได้นะครับ โอเค ผมมีแค่นี้นะครับ ถ้าคุณมีคำถามช่วยไปที่ ของอาหารเสริมนะครับ ไปที่เพจของ fitwhey นะครับ หรือดูที่เว็บไซต์ของเขาที่ www.fitwhey.com หรือถ้ามีคำถามเกี่ยวกับการออกกำลังกายทั่วไปก็มาที่เพจผมนะครับ www.facebook.com/makthaitopfitness ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ